สวัสดีค่ะหมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ วันนี้หมอโอจะอ่านหนังสือเรื่อง The Fiat Standard นะคะ ก็ระบบการเงินบังคับผูกขาดสู่อารยธรรมแห่งการเป็นทาสในเรือนเบี้ย เห็นไหมว่ามีแส้ ใช่ไหม โซ่ตรวนแล้วก็เงินนะคะ เรื่องโดยเซเฟดีนแอมมัสนะคะ เรียบเรียงโดยพริยะสัมพันธารักษ์พิรพัฒน์หานคงแก้ว จิงโจ้และสมนึกไร้ชิฟนะคะ แปลไปแล้วกว่า 23 ภาษาทั่วโลกนะ เป็น International Bestseller เป็นหนังสือที่น่าสนใจแต่ว่าดูสิ หนามากของ C1 นะ 445 บาทนะคะ ก็หมอโอเห็นนานแล้ว แต่ไม่ได้ซื้อมาอ่านเนาะ เพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเฉพาะเจาะจงนะ เราไม่น่าจะเหมาะนะ แต่สุดท้ายพออ่านเรื่องเงินเฟ้อคือคดีอาญา ก็รู้สึกว่าเราน่ะไม่รู้ไม่ได้ละ เรื่องเงินเกี่ยวข้องกับเราทุกคนนะ ค่ะ ก็คำว่า fiat นะ คำนี้เป็นภาษาลาติน แปลว่าจงเป็นเช่นนั้น ก็คืออาศัยคำสั่งของรัฐบาลมาทำหน้าที่แทนกลไกของตลาด ในเรื่องนี้เขาก็คือเงินนะธนบัตรนะคะ เขาก็กล่าวว่าตั้งแต่ปี 1914 ช่วงนั้นนะมันเป็นการเริ่มของสงครามโลกครั้งที่1นะ ก็ตอนนั้นพอเราจะเกิดสงครามใช่ไหมคนก็แห่เอาธนบัตรมาแลกเป็นทองคำคืนไปนะ แต่ว่าเนื่องจากธนาคารเนี่ยสำรองทองคำได้ไม่เต็มจำนวนใช่ไหม มันก็เลยเกิดปัญหา จนกระทั่ง 1 ปีต่อมานะ ปี 1915 รัฐบาลอังกฤษต้องประกาศว่าการให้ใช้เหรียญทองเนี่ยชำระเงินที่ไปรษณีย์แล้วก็ที่ธนาคารได้นะ แต่ว่าการนำเช็คมาขึ้นเนี่ยจะ ได้รับเป็นธนบัตรนะคะ แล้วก็ในการจ่ายค่าจ้างก็จะให้เป็นธนบัตรนะคะ ค่ะ เนี่ยผลของการระงับการไถ่ถอนทองคำแล้วก็ผลิตเงินอย่างไม่จำกัดของรัฐบาลเนี่ยทำให้เศรษฐกิจถดถอยเนี่ยยาวเลยนะคะค่ะในปี 1971 อันนี้เป็นปีที่สำคัญนะที่เขาเรียกกันว่านิกสันช็อคนะประธานาธิบดีนิกสันนะประกาศระงับการเปลี่ยนเงินดอลลาร์ เป็นทองคำระงับการเปลี่ยนดอลลาร์เป็นทองคำทำให้ราคาสินค้าเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นตลอดช่วงทศวรรษค่าครองชีพเพิ่มสูงอย่างรวดเร็วระบบมาตรฐาน fiat ไม่ใช่ระบบที่ได้รับการออกแบบมาโดยวิศวกรใดๆแต่มันเป็นหนทางในการกระเสือกกระสนเอาตัวรอดจากการล้มละลายของเหล่าธนาคารกลางนะคะ เวลาเราขายบ้านนะคะเขาพูดเรื่องการขายบ้านก็คือ ต้องมีการกู้เงินใช่ไหมเนี่ยผู้ขายเนี่ยจะได้เงินเต็มจำนวนตั้งแต่ต้นผู้ซื้อก็จะได้บ้านหนึ่งหลังตั้งแต่ต้นเช่นกันแต่ว่า ไอ้โทเค็นเงิน fiat ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยจะกลับเปิดโอกาสให้ธุรกรรมนี้สามารถผลักความเสี่ยงการที่ผู้ซื้อจะผิดนัดชำระหนี้ให้ตกไปอยู่กับทุกคนที่ถือเงินสกุลดังกล่าวแทนผู้ถือสกุลเงินของภาครัฐเนี่ยนะจะถูกบังคับให้ต้องมารับความเสี่ยงด้วยกันในรูปเงินเฟ้อจากการเพิ่มอุปทานของเงินเพื่อปกป้องผู้ซื้อผู้ขายและธนาคารทั้งที่พวกเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือได้รับผลประโยชน์อะไรจากธุรกรรมนี้เลย รู้สึกคุ้นๆไหม กลไกการทำงานของระบบ fiat ก็คือ 1 นะคะผูกขาดอำนาจการจัดหา fiat coin ในประเทศ 2 ผูกขาดอำนาจการชำระบัญชีระหว่างประเทศ 3 ผูกขาดอำนาจการออกใบอนุญาต กฎข้อบังคับ ของธนาคารนะคะแล้วก็ 4 ออกเงินกู้ให้แก่รัฐบาลด้วยการเข้าซื้อพันธบัตรนะคะ เงินสดในบัญชีสำรองเนี่ยก็จะมีหน้าที่หนุนหลังสกุลเงินท้องถิ่นแล้วก็เป็นบัญชีเงินสดระหว่างประเทศแล้วก็เป็นเงินทุนสำรองของธนาคารแล้วก็ใช้ซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะเมื่อคนคาดว่าสกุลเงินจะเสื่อมค่าลงก็จะต้องไปเปลี่ยนเป็นสินค้าที่มีความคงทนแทนที่จะถือเงินเอาไว้ในบัญชีใช่ไหมค่ะ ยิ่งเขาบอกว่ายิ่งเงินสามารถเก็บรักษามูลค่าผ่านกาลเวลาได้มั่นคงเท่าไหร่ผู้คนก็จะยิ่งสามารถเก็บมันไว้เพื่อใช้จ่ายในอนาคตได้มากขึ้นเท่านั้นยิ่งผู้คนเก็บเงินเพื่ออนาคตได้มากเท่าไหร่พวกเขาก็สามารถลดความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของอนาคตได้มากเท่านั้นและยิ่งผู้คนมีความมั่นใจในอนาคตมากขึ้นพวกเขาก็จะให้ความสำคัญกับอนาคตมากขึ้น ค่ะ เงินที่สร้างง่ายกว่านะต้องเสื่อมค่าลงและทำให้เงินที่แข็งแกร่งกว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้น ส่วนเงินที่สร้างง่ายกว่าจะถูกเลิกใช้ไปอย่างช้าๆเพราะมนุษย์ย่อมจะเปลี่ยนไปหาทางเลือกที่แข็งแกร่งกว่าดังเช่นเปลือกหอยลูกปัดแก้วหินรายและเกลือต่างก็ต้องหลีกทางให้โลหะที่ผลิตได้ยากก็อย่างเช่น เงินแล้วก็ทองคำนะคะ CPI อันเนี้ย เดิมหมอโอก็ฟังไม่รู้เรื่องนะค่ะ ก็อันเนี้ยหนังสือเล่มนี้อธิบายละเอียดเลย CPI คือ Consumer Price Index คือดัชนีราคาผู้บริโภคแต่เขาบอกว่ามันไม่มีหน่วยอะไรมาไม่มีหน่วยวัดอะไรมารองรับเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้CPI นี่จะรวมหลายๆสิ่งใช่ไหมพอราคาหมูแพงก็เอาหมูออกเอาเป็นราคาไก่เข้าไปแทนอะไรเงี้ยทำให้ CPI มันไม่ได้ต่างนะเขาบอกว่าการนำราคาบ้านพักอาศัยออกจากตะกร้าสินค้าอุปโภคบริโภคโดยอ้างว่าบ้านเป็นสินค้าเพื่อการลงทุนเนี่ยนะ มันตลก บ้านเนี่ยสภาพคล่องต่ำไม่สามารถแบ่งขายเป็นส่วนย่อยๆได้จึงเป็นเครื่องมือในการเก็บออมที่แย่มากนะคะ แต่ว่าในพูดถึงเรื่อง bitcoin ก็คือสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของของ bitcoin เนี่ยมันก็จะมี private key นะค่ะ เขาบอกว่ายิ่งคุณเติบโตและประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าใดคุณก็จะมีความสามารถในการกู้ยืมสูงขึ้นเท่านั้นคุณก็จะได้อยู่บ้านใหญ่โตขึ้นรถคันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันใช่เหรอนะ ค่ะ กลยุทธ์ทางการเงินที่ถูกต้องจะ และประสบผลสำเร็จมากที่สุดภายใต้ระบบ fiat ก็คือการพยายามเป็นหนี้ให้มากที่สุดอยู่เสมอ ระบบมาตรฐาน fiat เนี่ยเป็นระบบที่เก็บภาษีจากผู้เก็บออมและนำมาจ่ายให้ผู้กู้ยืม ค่ะผู้ที่มีอัตราการเติบโตของรายได้ช้ากว่าอัตราการผลิตเงินก็จะมีคุณภาพชีวิตตกต่ำลงเรื่อยๆค่ะเมื่อผู้คนคาดว่าเงินจะมีมูลค่าสูงขึ้นในอนาคตพวกเขาจะ มีแนวโน้มชะลอการบริโภคและก็หาทางเก็บเงินทำงานเก็บเงินเก็บออมมากขึ้นนะคะ ศักยภาพการแลกเปลี่ยนเชิงระยะทางนะคะ ก็ ถ้าสินค้าที่มีขนาดใหญ่นะก็ล้วนมีศักยภาพการแลกเปลี่ยนเชิงระยะทางต่ำเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการขนส่งมันสูงลิบคิดดูถ้าเรามีทองฮะมีทองแบบว่า เป็น1ตันอย่างเงี้ยเราจะเคลื่อนย้ายไปเราต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าขนส่งสูงนะเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นธนบัตรก็เรียกว่าทองมีศักยภาพในการแลกเปลี่ยนเชิงระยะทางที่ต่ำนะคะ เนี่ยทองคำเนี่ยมีศักยภาพการแลกเปลี่ยนเชิงกาลเวลาสูงแต่ศักยภาพการแลกเปลี่ยนเชิงระยะทางต่ำมากนะคะ ระบบธนาคารสำรองเงินสดบางส่วน เป็นระบบที่สร้างความยากจนให้กับสังคมโดยรวมแต่สร้างความมั่งคั่งให้กับเหล่าธนาคารและก็ผู้มีเส้นสายทางการเมือง นะธนาคารก็จะ สำรองแค่นิดเดียวใช่ไหมธนาคารก็ปล่อยกู้ปล่อยกู้ปล่อยกู้ไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันไม่ได้เงินกลับคืนธนาคารเนี่ยจะต้องเจ๊งเขาก็จะออกมาบอกมันเนี่ยมัน too big to fail ปล่อยให้ล้มไม่ได้ก็ต้องเอาเงินของประชาชนไปอุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยซึ่งมันแย่เนาะ แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ พูดเรื่อง fiat ต่างๆนะวิถีชีวิต fiat เขาบอกว่าเนื่องจากอนาคตเนี่ยนะ อนาคตเนี่ย เงินมันจะด้อยค่าใช่ไหมคนก็จะเห็นแก่ปัจจุบันก็จะใช้จ่ายมากนะคะสถาปัตยกรรม fiat ก็มีนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราสร้างตึกอะไรมันจะอยู่ได้เป็นร้อยปีแต่ปัจจุบันเนี่ย10 ปีเนี่ยโอ้โหต้องค่าซ่อมอะไรเต็มเลยนะคะเขาบอกว่าเงินเฟ้อทำให้ผู้เก็บออมจำเป็นต้องลงทุนในอะไรก็ได้ที่พวกเขามองว่าจะให้ผลตอบแทนดีกว่าการถือเงินสดเอาไว้ในมือ นะแล้วก็เรื่องครอบครัว fiat ก็คือเนี่ยทุกคนต้องทำงานเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเราทำงานคนเดียวใช่ไหมพ่อทำงานคนเดียวก็เลี้ยงคนทั้งครอบครัวได้เนาะเดี๋ยวนี้ทั้งพ่อทั้งแม่ทุกคนทำงานเวลาอยู่ด้วยกันก็น้อยลงนะค่ะเรื่องอาหาร fiat ก็อีกก็คือราคาอาหารมันสูงขึ้นน่ะแล้วเขาก็แนะนำประชาชนต้องหันไปกินอาหารที่มันถูกกว่าเช่นหมูแพงก็หันไปกินไก่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาเรียกอะไรสารอาหารในหมูนี่มันมากกว่าไก่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงเพราะว่าเราผลิตบางสิ่งได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรที่จะนำมันมากินนะอย่างเช่นอาหารสำเร็จรูปพวกนี้รสชาติมันถูกปากแต่ว่าก่อให้เกิดอาการเสพติดนะสารอาหารก็ไม่เพียงพอนะ อาหาร fiat ในเรื่องนี้ที่เขาพูดนะก็คือของที่ไม่ดีก็จะมีน้ำมันพืชข้าวโพดแปรรูปถั่วเหลืองนะ แล้วก็อาหารไขมันต่ำแล้วก็แป้งแล้วก็พวกน้ำตาลแปรรูปนะคะ ดิน fiat นะก็คือ ทำให้ปลูกพืชแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเยอะๆดินมันก็เสียหายเนาะผู้คนยินดียอมแลกอนาคตของตัวเองกับปัจจุบันได้ก็อย่างเช่น สิ่งแวดล้อมไงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดินคือทำยังไงก็ได้ที่ฉันจะได้ผลผลิตเยอะๆตอนนี้นะสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงไม่สนใจวิทยาศาสตร์ fiat นี่ก็หนักเข้าไปอีกโรงเรียน fiat ก็มีนะมหาลัย fiat ก็คือ โรงเรียน fiat เนี่ยนะเด็กก็เข้าไปเรียนใช่ไหมก็รัฐบาลก็จะ กำหนดมาเลยว่าจะต้องเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสังเกตไหมว่าเวลาเรียนเด็กเรียนเช้าถึงเย็นที่โรงเรียนแต่ว่าครูสอนเหนื่อยๆนะพอเย็นรอบเย็นจะเป็นรอบแบบติวอะไรเงี้ยเรียนพิเศษอะไรเงี้ยอันเนี้ยครูก็จะตั้งใจสอนจริงจังอันนี้เขาเขียนเลยนะว่ามันมีแบบเนี้ย ค่ะ ใครก็ตามที่เป็นผู้จ่ายเงินย่อมเป็นผู้ชี้นิ้วสั่งได้นะคะ มหาลัย fiat เนี่ยนะก็คือความสำเร็จของมหาลัยเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการตอบสนองความต้องการของนักศึกษาในการเรียนรู้วิชาอันเป็นประโยชน์อีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นตอบสนองความต้องการของเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่อนุมัติเงินงบประมาณให้แก่มหาลัยนะนักวิชาการ fiat ค่ะเต็มไปด้วยผลงานที่ไร้สาระไร้ความหมายคือนักอย่างกับ วิทยาศาสตร์ fiat ก็มีนะก็คือเขายกตัวอย่างนะอย่างเช่นอาจารย์ในมหาลัยเนี่ยจะต้องทำงานวิจัยใช่ไหมงานวิจัยเนี่ยต้องได้ตีพิมพ์ถ้าได้ตีพิมพ์แล้วก็จะสามารถเอามาอ้างอิงได้เอามาขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยได้ก็ทีนี้ คนที่จะได้ตีพิมพ์ใช่ไหมก็คือใครก็คือไอ้สำนักพิมพ์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นผู้มีอำนาจว่าสำนักพิมพ์เนี่ยสามารถที่ จะเลือกได้ว่าเนี่ยจะให้งานของใครลงนะ ก็ มันเลยผลการวิจัยเลยมันเลยแบบ มันเหมือนกับถูกแต่งมาแล้วนะคะค่ะ ก็ มีเรื่องน่าปวดหัวเต็มไปหมดเรื่องรัฐ fiat ก็รัฐ fiat นะก็คือ IMF เนี่ย ตอนนั้นที่เราติดหนี้ IMF เห็นไหมอุตสาหกรรมแห่งความทุกข์ยากเขาจะมีการ IMF เนี่ยจะพยายามเป็น แหล่งเงินกู้แหล่งสุดท้ายคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้รัฐล้มนะ ค่ะเขาในหนังสือเล่มนี้เรียกว่าอุตสาหกรรมแห่งความทุกข์ยากเขาบอกการให้กู้แล้วก็โครงสร้างการสร้างโครงสร้างพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำให้เกิดวิกฤตเงินเฟ้อรุนแรงนะ ไม่ใช่ ถ้าเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดเรื่องวิกฤตเงินเฟ้อรุนแรงแล้วก็รัฐเนี่ยล่มสลายไปเลยอย่างนั้นนะจะเกิดรัฐบาลใหม่ที่มีวินัยทางการเงินย่อมดีกว่าตกนรกเงินเฟ้อที่แบบ IMF เข้ามาควบคุมอะค่ะนะ ประเทศที่ทำได้ก็อย่างเช่นจีนอินเดียอย่างเงี้ยนะไม่ต้องกู้ IMF แล้วก็ประเทศก็พัฒนาไปได้นะคะ เขาบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ย มันทำให้เงินเนี่ยกลายเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งที่กำลังละลายมันกระตุ้นให้ผู้คนรีบใช้เงินหรือต้องนำเงินไปลงทุนแม้ว่าพวกเขาไม่มีความรู้ว่าควรซื้อหรือ ลงทุนในอะไรเลยก็ตาม ความสามารถในการสูบเอาความมั่งคั่งทั้งหมดของประชาชนออกมาได้ยิ่งกระตุ้นให้รัฐมีแนวโน้มจะตัดสินใจทำสงครามมากขึ้นทั้งยังต้องการคงสถานะความขัดแย้งให้ยืดเยื้อยาวนานที่สุดเพราะต้นทุนทำสงครามถูกผลักให้เป็นภาระของประชาชนทั้งชาติ ค่ะอันนี้ฟังแล้วน่ากลัวนะหมอโอรู้สึกเลยว่า เรากำลังจะเจอเรื่องใหญ่ในอนาคตเลย ค่ะภายใต้ระบบทองคำรัฐจะสามารถสู้สงครามได้จนไม่มีทองคำเหลือและไม่สามารถเก็บภาษีเพิ่มได้แต่ในระบบเฟียตเนี่ยรัฐสามารถทำสงครามต่อไปได้เรื่อยๆนะก็คือพิมพ์เงินออกมาได้เรื่อยๆค่ะแล้วก็ด้านหลังนะมันจะเป็นเรื่องของ bitcoin นะคะเขาบอกว่าทำไม bitcoin จึงเป็นทางออกเพราะว่า bitcoin เป็นสินค้าปัจจุบันที่ใช้ได้ทันทีมันเป็นเงินได้โดยไม่ต้องอาศัยคำสั่งหรือกฎของหน่วยงานผู้มีอำนาจส่วนกลางใดๆเงินไอ้บิตคอยน์มันมีศักยภาพในการแลกเปลี่ยนเชิงระยะทางนะคะเพราะว่ามันเป็นเงินทางอินเทอร์เน็ตไงคะนะแล้วก็การทำธุรกรรมบิตคอยน์นะจะทำแบบ on-chain เนี่ยสามารถนำไปใช้กับการโอนเงินข้ามประเทศมากกว่าการโอนเงินภายในประเทศประโยชน์ของบิตคอยน์ก็มีเรื่องของการเก็บรักษาเงินออมนะจะปลอดภัยจากเงินเฟ้อแล้วก็การควบคุมแทรกแซงโดยมิชอบนะแล้วก็ลดทอนความสามารถในการพิมพ์เงินเพื่อสนับสนุนสงครามผลรางวัลจากการชนะสงครามก็จะลดน้อยลงนะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือ บิตคอยน์มันจะราคาสูงมากกว่า 4 ปีก่อนเสมอประมาณ 5 เท่ามากกว่า 5 เท่าเลยนะค่ะ ด้านหลังเล่มจะมีการพูดถึงเรื่องสกุลเงินดิจิตอลที่ออกโดยรัฐที่ออกโดยธนาคารกลางเรียกว่า CBDC นะ Central Bank Digital Currency แต่ว่า CBDC มันตรงกันข้ามกับ Bitcoin เลยนะมันเป็นเงินดิจิตอลเหมือนกันนะแต่ว่า Bitcoin มันจะไม่มีศูนย์กลางใช่ไหมแต่ CBDC เนี่ยธุรกรรมทั้งหมดจำเป็นต้องผ่านการอนุมัติโดยธนาคารกลางนะก็ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเรื่องของระบบเงินนั้นจะเกี่ยวข้องไปกับ ทุกวงการเลยเนาะก็ อ่านแล้วก็จะแบบ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ค่ะแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้เขาพูดน่าสนใจอะว่า เนี่ยเราไม่ต้องเราขึ้นเครื่องบินอะเราไม่ต้องรู้ไอ้เรื่องระบบไอพ่นเราไม่ต้องไปเรียนไปอะไรเราขึ้นเครื่องบินเพราะว่าคนอื่นเขาก็ขึ้นกันใช่ไหมมันปลอดภัยมันก็ไปได้เนาะเหมือนกับเรื่อง เงินเฟ้อคือคดีอาญาที่พูดค่ะบิตคอยก็เหมือนกันเราไม่ต้องไปรู้ระบบอะไรของมันหรอกแต่ว่าหมอโอว่าเขาก็แนะนำว่าเอ้ยมันปลอดภัยนะมัน น่าสนใจนะน่าจะเป็นเงิน ออมของเราได้ในอนาคตนะไม่ปล่อยให้เงินเฟ้อกัดกินค่ะ ถ้าจะอ่านแบบเข้าใจง่ายก็ต้องเงินเฟ้อคือคดีอาญานะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ฟังนะคะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ